I'm not your boy toy. I'm just a sexy boy. I'm not your boy toy.
ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ของสยามกีฬาคาเฟ่นะครับ
ครับ
เมื่อช่วงที่แล้วนี่ก็พูดถึงเรื่องของน้ำท่วม
ถูกต้อง
นะครับ เรื่องของน้ำท่วม
ปีนี้หนักที่สุดในรอบหลายปีเลย
ก็ล่าสุดที่หนักๆนี่ผมอยู่กับคุณแมวเพชรนะครับ
ครับ
ไปตะลุยกันที่นครหวัน
ใช่
นะครับ แล้วก็ไปนครหวันแล้วผม
ขากลับไง
ก็มีการจัดให้คุณแมวเพชรสักนิดนึงว่าเพื่อนผมนี่ก็ใหญ่เป็นโตอยู่ที่จังหวัดนครหวัน
ครับ ฮะ
ระหว่างทางจากกรุงเทพไปนครหวันนะคุณเปาผี
เป็นไงฮะ
มองข้างทางอ่ะเราสังเกตว่าทั้งหมดสมมติว่าเราไปต่างจังหวัดอ่ะ
ทุ่งนา
บ้านมันจะต่ำกว่าคือจะมีทุ่งนาใช่ไหมคุณเปา
เออเออ ถนนจะสูง
ใช่
ผีถนนจะสูงกว่าแล้วก็จะมีบ้านเนี่ยอยู่บ้านชาวบ้านก็
ครับ
เออ
จะต่ำกว่า
ใช่
มิดหมดเลย
ถูก
เพราะตอนนั้นก็มิดแล้วเหรอ
มิดแล้วกลับไปเนี่ยไม่บ้านมิดหลังคาหมดแล้ว
มิดแล้ว
แต่บ้านไม่ขึ้นถนน
แล้วก็ขับ เราอยู่บนถนน
ไม่แล้วน้ำไม่ขึ้นถนน
ยัง ไม่ขึ้นถนนเพราะเป็นถนนหลวง
แต่ปีนี้ขึ้น
ครับ
เอาปีนี้ขึ้นเลยใช่ไหมโห
ขึ้นเลย
โอ้แต่ว่าหนักเลย
นี่หนักกว่าเดิมอีก
ฮะ
นะครับแล้วก็ ไปที่นครหวันก็ไป ชิโนะ
คาราโอเกะ
นี่คืออะไรฮะคาราโอเกะ
อ่า คาราโอเกะ
คือคาราโอเกะคือวันนั้นเนี่ยพูดตรงเลยคุณแมวเพชรเนี่ย
ฮะ
คือเวลาคุณแมวเพชรดื่มสังสรรค์เนี่ยนะคุณแมวผี
ครับ
ฮะ
คุณแมวเพชรมักจะบอกผมว่าพี่จอมเป็นไรไม่รู้แบบเหมือนอยู่ข้างวัดอะแบบว่ามันเหงาอะเหงาอะมันเหงาอะมันอยู่ข้างวัดอะเวลาอยู่นอนอยู่ข้างวัดแล้วมันเหงามัน
เออ
เสี้ยน เสี้ยนอะคุณแมวเพชรจะบอกเสี้ยนอะผมว่า
เออ
ทำหน้าอย่างเงี้ยเสี้ยนอะเสี้ยน
โอเค
ผมว่าเดี๋ยวบอกพอดีบอกเพื่อนเพื่อนเป็นตอนนั้นเป็นสทอยู่อะไรเงี้ยบอก ไอ้เหล็กนายช่วยดิเหล็กไอ้เหล็กนายช่วยจัดให้เพื่อนหน่อยเด้ โอ้โหวันนั้นนครสวรรค์คนแน่นมากคุณมาผี
เด็กไม่พอเลย
ครับอ๋อเพราะคนต้องไปดูที่นั่น
ครับผมว่าคนไปดูสุวิทยาคา
เป็นจุดที่เห็นชัด
โรงแรมเต็มหมดเลยทุกโรงแรม
ครับ โอ้โหพูดตรงไปไหมเนี่ยคุณแมว
หมายถึงว่าที่พักเราพักไม่ได้เราต้องพักบ้าน
ที่พักไม่มี
อ่า
เพื่อนเออ
ที่พักเต็มหมดคุณมาผี
ฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้น เราเลยต้องแก้เกมแบบ โชเซ่มูรินโญ่
ด้วยการ
ใช้คาราโอเกะเป็นฐานที่มั่น เหมาคาราโอเกะห้องใครห้องมันร้องเพลงคนละห้องครับ
โอ้โห
ถูก
โรแมนติกสุด
จริง
ร้องเพลงกันไปเลยไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกัน
ๆอ๋อ
นะครับไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกันแต่ตอนแรกเนี่ยผมก็อยากจะประหยัดให้เพื่อน
นี่แล้วประตูมันไม่ได้เป็นประตูแบบล็อกเลยนะคุณบูจำได้เป็นประตูแบบผลักเข้าไปอ่ะ
คืออย่างนี้คุณแม่เพชรตอนแรกนี่อยากจะประหยัดเพราะเพื่อนจะเลี้ยงก็เลยอยากจะ
เออ
หาทางประหยัดให้เพื่อนใจนายเหล็กเนี่ย
ครับ
ฮะ
ด้วยการนั่งห้องรวมก่อน
เออ
แล้วบอกว่าเฮ้ยแมวห้องรวมดีกว่าแล้วเดี๋ยวต่างคนต่างเข้าไปในห้องน้ำเราแล้วกัน
ใช่
ไปทำอะไรก็ไปปัสสาวะก็ไปผมก็เลยไปลองดูคนแรกฮะ
เป็นไงฮะ
ไม่ถนัดครับ
ไม่ขนาดนะ
เจ็บเข่าไงเข่าเจ็บเข่า
แคบไป
เออ
ครับก็เลยต้องแก้เกมด้วยการห้องใครห้องมันไปเลย
ห้องวีนี่แหละ
มันจะมีโซฟา
ห้อง
มีอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วมีคุณแม่เพชรจำท่าแปลกๆได้ไหมฮะ
โอ้ยสนุกที่สุดแล้ววันนั้นอ่ะ
โอ้จริงเหรอฮะ
เออ
น่าอิจฉาสุดน่าอิจฉา
คือไปร้องเพลงกันใช่ไหมมันเลือกเพลงอะไรได้นะ
ใช่ แล้วตอนมารถผมมาคนนี้ฮะผมว่านัวกับน้องเอนะฮะ
เอาผมมีหน่วย
ครับ
นัวกับน้องเอแบบเอาละ
ฮะ
เหลือมอยู่เลยหมึกอยู่เลย
เล็งคนนี้ละ พอไปถึงที่ชิโนะฮะไปเจอน้องบี
ครับ
ใหญ่กว่าฮะ
โอ้ครับ
โอ้โห
ทำเป็นไม่สนใจเลยเฉดหัวไปเลยไปนัวน้องบีแทน
โอ้โห
โอ้โหแล้วน้องเอเขาจะคิดไงฮะ
ได้ใหม่แล้วลืมเก่า
น้องเอคุณจิตติก็เอาไปฮะ แล้วก็มานั่งซึ้งกัน
ธุระทำธุระเสร็จแล้วจะมาซึ้งอะไรกันอีก
ถูก
ฮะ
เป็นที่มาของคำว่า
อยากช่างมันเถอะ นะครับช่างมันเถอะนะฮะอย่าไปพูดถึง
เออ
นะครับ
ซึ้ง
นะ
เออ
น้ำท่วมนี่ลำบากใช่ไหมคุณแมวเพชร
แล้วขากลับไง
น้ำท่วม
ขากลับที่เรามาเจอรังที่รังสิตอ่ะ
เจอน้ำท่วมมาเจอน้ำท่วมแถวตลาดรังสิต
รถคุณระบุนี่โดนไป ครึ่งคันเลยนะ
ครึ่งคัน
จริงเหรอพี่แต่ไม่ดับ
นะแต่ดีรถ ไม่ดับไถมา
แล้วทีนี้เราไม่สามารถจะฝ่าเข้ากรุงเทพได้
ไม่สามารถที่จะฝ่า
เข้ามาทำงานได้
น้ำท่วมเข้าไปทำงานไม่ทันแล้ว
แล้วเลย
ก็นั่งหาร้านแถวนั้นนั่งมา
ถึงเช้า
<laughs>
ค่อยกลับ
ครับรอให้น้ำแห้งก่อน
รู้สึก
นะฮะ
นั่งแต่ 2 ทุ่ม
ครับ
กลับก็ประมาณเช้าเลย
ครับก็คนที่เอาความเห็นไม่ใช่คุณผมนะฮะคุณธีระฮะคุณธีระนั่งอยู่ข้างหลังนะฮะ
โอ้โห ถูกจะฟรี
คุณเจฟฟรีหรือคุณธีระนะครับนั่งอยู่ข้างหลัง นะครับเป็นคนบอกอ่ะนั่งนี่นะจอม เอาดีพี่นพเอาเลย
ซึ่งจริงๆเราต้องเข้ามาทำงาน
ครับ
โอเค
นะ
นี่คือไม่ ชิโนะนี่ไม่ใช่ของคุณเก๋เลยใช่ป่ะ
ไม่ใช่
คนละอันกันเหรอพี่
ของคุณเก๋นั่นนั่นอยู่บนเนินแล้วเป็นเพลิง
นี่แมตช์เดียวกันไหมฮะ
แมตช์เดียวกัน
อะไรกัน
เอาแมตช์เดียวกันเนี่ยเหรอ
คือไปหาคุณเก๋ก่อนเพื่อที่จะไป รับเพื่อนรับเด็กรับเพื่อนของคุณเก๋มาเที่ยว
คือเป็นเพิงหมาแหงธรรมดานี่เลยเหรอ
ฮะเป็นหมาแหงนเลย
แล้วน้องๆน้องๆเขานั่งที่ไหนฮะ
หมาแหงนเลย นั่งก็นั่งกันอย่างนั้นแหละ
นั่งต้องเพิงดื้อๆเลย
จริงเหรอฮะ
จริง
นั่งอยู่บนตรงเพลิงนั่นแหละ
โอ้โห
ก็เป็นเพลิงหมาแหงนเป็นมุงจากเป็นมุงจาก
ได้ลงไหม มุงจาก
แน่ลงนะพี่
อะไรเงี้ย
เป็นมุงจากจริง
แล้วตอนแรกไปไม่มีเพื่อนคุณเก๋เลยผมบอกเก๋ถ้าเก๋หาเพื่อนให้พี่ไม่ได้เก๋น่ะเสร็จ
แล้วเก๋ใช้ได้ไหม
เก๋ไม่ได้แล้วฮะแต่ว่าชั่วโมงนั้นมันไม่ไหวแล้ว ครับ
ไม่ไหวแล้ว
ทำไม่ไหวแล้วครับ
เก๋ก็เอาแล้วตอนนั้น
ฮะ
โอ้โห
ครับ นะ
อ๋อแมตช์เดียวกันด้วยเหรอครับ
นั่นเดียวกัน
แต่เดียวกัน
ผมเลือกคนละแมตช์นะเนี่ย
คือเดียวกันเลยนะ
ผ่านมา15ปีได้นะ
ครับ โหนาน
นานนานละ
นะครับสมัยนั้นยังวัยรุ่นกันอยู่
ถูก
นะครับ
นะครับ
ก็ อาจจะมีอะไรก็ว่ากันไป นะ
อืม
ก็ น้ำท่วมตกลงไม่ดีกว่าฝนแล้งใช่ไหมคุณแม่เพชร
ผมว่าฝนแรงก็ไม่ดีนะแต่ว่าฝนแรงมันยังดูรำคาญน้อยกว่า
โอ้อย่างนี้ไม่ดีแล้วล่ะพี่
ธรรมดาอีสานนะคุณแม่เพชรคุณแม่ผี
ครับ
แล้งฝนไม่ตก
แตกระแหงเลยพื้นดินนี่แตกระแหงเลยอ่ะ
ปีนี้กลายเป็นว่าอีสานนี่แบบโอ้โหมันมาเกิน
เออ
น้ำท่วมมาเลยนะครับ
ครับ
แล้วแบบผมไม่อยากจะพูดถึงเลยคือปีนี้เขามีการทำนายไว้ก่อน
ไม่ ว่า
คือมันไม่ใช่ทำนายแบบดูดวงนะคือมันสามารถที่จะรู้ว่า
โดยวิทยาศาสตร์โดยวิทยาศาสตร์
ฝนมันจะมาเยอะโดยวิทยาศาสตร์ทำไมไม่ป้องกันครับ
อืม
ทำอะไรอยู่ครับ
ใช่
มัวแต่วุ่นวายเรื่องประโยชน์ส่วนตัวเรื่องเสียงเรื่องแบบกูจะได้
ถูกถูก
ไหมอะไรกันอยู่นั่น
ถูกถูกถูกใช่
ใช่ไหมคุณเบาผี
ตอนนี้ก็มา
ใช่
เนี่ยดู
แก้ที่ปลายเหตุแล้วตายเลย
ก็มาแก้ที่ปลายเหตุศูนย์แก้ไขก็ไม่ตั้งมาตั้งแต่แรกกว่าจะตั้งมา
ต้องมี
แล้วถ้าไม่เท่าไหร่นะผมอ่านหนังสือพิมพ์เจอคุณเปาผีคุณแม่เพชร
ครับ
ยักยอกถุงจังชีพครับ
โอ้โหอันนี้สุดยอดเลย
อันนี้โคตรทุเรศเลย
ยักยอกถุงยังชีพครับ
คือควบหัวคะแนนเอาไปให้
ครับผม ของตัวเอง
ในฐานเสียงตัวเองจะได้
ฮะ
ไปใส่ชื่อ
โอ้โหพี่ยังจะเอาอีกนะอย่างนี้
ครับเป็นของตัวเอง นะครับพี่พวกพี่ช่างตัวเฮียจริงๆเลย
โอ้โห
เออ
คือตัวเฮียมากๆ
ตัวเหี้ยมาก
อ่ะขอ
พี่ยังเอา
ครับ
ประนามเลย
อยู่นะ
อืม
ชาวบ้าน
เอาไป
แม่งเลวมาก
แบบว่า
เพื่อหาเสียงให้ตัวเอง
ใช่โคตรเลวเลยแล้วของไม่ใช่ของตัวเองด้วยนะ
นะครับก็จะมีอย่างนี้อีก ไม่ใช่ของบริจาค
ไม่ใช่ฮะเขาแจกมา
ของเขาบริจาคมานะ
โอ้
โอ้โห
เลวอย่างนี้ไปตายดีกว่านะ
โอ้เนี่ย เฮ้ย เอา
ไหว้พวกนั้นอ่ะ
โอเคครับโอเคครับ
ใช่
นะฮะ
เวลาหมดยังอ๋อหมดแล้ว
หมดแล้วครับ
นะครับเวลาหมดแล้วนะครับอ้าวไม่เป็นไร
ครับ
ไหนก็จะเล่าเรื่องพอดีเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมไป ไทยพรีเมียร์ลีกนัดสุดท้ายที่ยามาฮ่า
ก็นี่ไงเดี๋ยวเราไปคุยอาทิตย์หน้าได้
แล้วน้องอ้ำนี่เขาเอาถ้วยเชิญถ้วยมา
โอ้โหผมอยากรู้มากเลยแต่ว่าผมอยากบอกพวกพี่ๆนั่นนะบอกว่าอยากบอกข่าวว่าพอตายแล้วนะฮะพอตาย
เดี๋ยว พ่อตาย
พอตาย
พ่อตาย
พอตายนะครับ
มิสเตอร์ อ่ะวันนี้เวลาหมดแล้วเราสองคนลาไปก่อนพบกันสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
I'm not your boy toy. I'm just a sexy boy. I'm not your boy toy.